ฤทธิ์มีดสั้นตอนที่34เบื้องหลังปมปัญหาลี้คิมฮวงตะลึงลานไปอีกคราแล้วลี้คิมฮวงไม่เคยคิดเลยว่าซุนเซียวอังจะถามปัญหาเยี่ยงนี้ออกมาได้มิว่าผู้ใดหากถามเยี่ยงนี้ลี้คิมฮวงต่างต้องปฏิเสธไม่ยอมตอบนี่คือความเร้นลับของชีวิตที่จุดสุดเจ็บช้ำรำเค็ญและก็เป็นสุดเจ็บช้ำลำเค็ญที่เร้นลับที่สุดหากมีคนนำคำพูดเช่นนี้มาถามเท่ากับใช้กระบี่แทงเข้าใส่ในหัวใจ ลี้คิมฮวงไม่เข้าใจจริงๆซุนเซียวอังไฉนมาถามปัญหานี้ได้แต่สายตาซุนเซียวอังยังคงนุ่มนวลกระไรปานนั้นดูมิออกว่ามีอกุศลจิตเลยแม้สักน้อยนิดดรุณีส่วนมากมีความสนใจในทุกเรื่องราวหรือนางก็เพียงสนใจใคร่จะรู้เท่านั้นหรือ นางย่อมมิใช่เพราะต้องการประทุษร้ายลี้คิมฮวงเด็ดขาดไม่เช่นนั้นนางไหนเลยจะบอกความลับกับลี้คิมฮวงมากมายป่านนี้และความลับของแต่ละเรื่องล้วนมีคุณประโยชน์ต่อลี้คิมฮวงอย่างใหญ่หลวงทั้งสิ้นแต่นางเป็นผู้ใดกันแน่นางไฉนจึงทราบความลับมากมายป่านนี้ ปู่ของนางต้องเป็นอัจฉริยะเหนือโลกีวิสัยแน่นอนนามซุนแปะฮวกนี้ดูท่าก็เป็นนามปลอมของท่านแน่อย่างนั้นชื่อแท้แท้จริงของท่านโฉมหน้าแท้จริงของท่านคืออะไรคนที่ท่านออกไปรับถึงนอกเมืองคือผู้ใดกันแน่เป็นเซียงกัวกิมฮงหรือไม่อาฮุยกับลิ่มเซียนยี้เล่าตอนนี้ซ่อนตัวอยู่ที่ใดกันแน่ลี้คิมฮวงอึ้งอยู่เนิ่นนานในที่สุดถอนหายใจยาวกล่าวด้วยสีหน้าหม่นหมองว่าข้าพเจ้าว่าไร้รักกลับมีรักรักยามซึ้งแปรจืดจางเป็นไร้รักหรือมีรักจะมีผู้ใดแยกแยะได้กระจ่างมีผู้ใดเสียงของลี้คิมฮวงยิ่งกล่าวยิ่งแผ่วเบาในที่สุดกระทั่งตัวเองก็ไม่ได้ยินไปแล้วซุนเซียวอังก็ถอนหายใจยาวกล่าวเสียงระห้อยว่าแต่โบราณกาลแล้ว มากรักมักเป็นทุกข์ท่านใหญ่ต้องทรมานเช่นนี้อีกใหญ่ต้องทรมานเยี่ยงนี้ เสียงของนางยิ่งแผ่วเบากระทั่งแม้นางเองก็ยังได้ยินไม่ชัดเจนอีกเนิ่นนานให้หลังนางจึงพลันยกสุรากรอกแห้งไปจอกหนึ่งแย้มยิ้มกล่าวครั้งนี้ข้าพเจ้าเป็นฝ่ายยอมแพ้ท่านถามเถิด ท่านพอจะถามต่อไปแต่หากข้าพเจ้าสามารถตอบได้ ยังคงนับว่าท่านเป็นฝ่ายแพ้ท่านยังคงต้องดื่มอีกจอกหนึ่งลี้คิมฮวงครุ่นคิดและถามว่าพวกอาฮุยตอนนี้อยู่ที่ใดแน่ซุนเซียวอังแย้มยิ้มตอบว่าข้าพเจ้าทราบอยู่ก่อนแล้วว่าปัญหาแรกที่ท่านถามก็คือเรื่องนี้นอกจากนางแล้วอาฮุยน่ากลัวเป็นคนที่ท่านกังวลสนใจที่สุด มิว่าผู้ใดคบมิตรสหายเช่นดังอาฮุยต่างไม่มีปัญญามิกังวลสนใจมันได้หากแม้นมีคนคบมิตรสหายเช่นดังท่านใหญ่มิใช่ก็ไม่อาจตัดรอนมิกังวลสนใจท่านเช่นกันรอยยิ้มของนางครานี้คล้ายดังแปลกกว่าปกติพลันล้วงม้วนกระดาษออกจากอกเสื้อแล้วกล่าว นี่คือสถานที่อยู่ของอาฮุยท่านหาไปตามเส้นทางในแผนที่นี้ก็จะพบเองลี้คิมฮวงรับม้วนกระดาษมากำไว้จนแนบแน่นร้องเสียงเครือว่าขอบคุณนี่เป็นคำขอบคุณที่ลี้คิมฮวงต้องกล่าวถึงสองครั้งในช่วงเวลาหนึ่งวัน ซุนเซียวอังจับตามองกลางกล่าวตอบว่าข้าพเจ้าบอกเล่าความลับที่เกี่ยวข้องกับท่านจนสำคัญสุดท่านไม่ขอบใจข้าพเจ้าข้าพเจ้าบอกกับท่านว่าผู้ใดจะฆ่าท่านท่านก็ไม่ขอบใจข้าพเจ้าบัดนี้ท่านเหตุใดต้องขอบใจข้าพเจ้าด้วยลี้คิมฮวงเงียบงันมิตอบซุนเซียวอังกล่าวสืบต่อไปมาดว่าท่านไม่บอกข้าพเจ้าก็ทราบเนื่องเพราะท่านมีแผนที่ฉบับนี้ท่านก็จะหาอาหุยพบท่านเพียงแต่หาอาหุยพบก็สามารถช่วยเหลือมันเตือนมันจะได้หลงงมงายต่อสตรีที่ไม่มีคุณค่าเยี่ยงนั้นเตือนมันอย่าได้ทำลายตัวเองท่านขอบใจข้าพเจ้าเพราะมันเท่านั้นรอยยิ้มของนางคล้ายลันทดหดหู่ยิ่งกล่าวเสียงอ้อยอิงสืบไป นี่เฉกเช่นกับที่ท่านเห็นแก่ลิ้มสีอิมจึงขอบคุณกุ้ยสงเอียงหรือท่านไม่เคยกล่าวขอบคุณเพราะตัวท่านเองเลยแม้สักคำจริงๆหรือลี้คิมฮวงยังคงเงียบงันไม่กล่าวอย่างไรซุนเซียวอังจับตามองเขม็งนิ่ง ประกายตายิ่งนุ่มนวลกว่าเดิมถอนหายใจเบาๆกล่าวว่าท่านปู่ข้าพเจ้ามักบอกหากคนใดไม่คิดเห็นแก่ตนเองมีชีวิตอยู่ก็ออกจะน่าเวทนาเกินไปลี้คิมฮวงหัวเราะเบาๆกล่าวเสียงราบเรียบหากคนใดมักคิดเห็นแก่ตัวเองใหญ่ไม่ใช่มีชีวิตที่น่าเวทนากว่าหรือซุนเซียวอังก็เงียบงันไปบ้างแล้วนางใคร่ครวญรสชาติของคำพูดลี้คิมฮวงอย่างละเอียดจนเนิ่นนานให้หลังมุมปากจึงปรากฏรอยยิ้มอันนุ่มนวลขึ้นเล็กน้อยคนเราหากมักคิดเห็นแก่ตัวเองเสมอนับว่าแม้มีชีวิตก็ไร้รสชาติอย่างยิ่งจริงๆลี้คิมฮวงดื่มสุราอีกจอกหนึ่งแล้วกล่าว ซุนเล่าเอียออกจากเมืองไปต้อนรับคนไม่ทราบว่าผู้ที่รับคือใครหรือดวงตาซุนเซียวอังเป็นประกายแวววาวกล่าวว่า ความจริงท่านไม่ได้ออกไปรับคนดอกแต่เป็นไปส่งคนส่งคนหรือส่งผู้ใดเซียงกัวกิมหง คำตอบนี้สร้างความงงงันแก่ลี้คิมฮวงจนต้องตะลึงไปอีกแล้วลี้คิมฮวงอดไม่ได้ต้องถามต่อว่าซิงกัวกิมฮงไม่ได้เข้าเมืองมาเลยไฉนจึงต้องไป ซุนเซียวอังกระพริบตากล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าในเมื่อท่านปู่ข้าพเจ้าจงใจเดินทางไปส่งมันมันไหนเลยจะด้าน หน้า ไม่ไปได้หรือซุนเล่าเอี้ยท่านลี้คิมฮวงถามได้เท่านั้นต้องงอเอวลงไปไอทีๆอีกคราเอวพองอพันรู้สึกฤทธิ์สุราประดังขึ้นมาอย่างรุนแรงศีรษะมึนงงไม่น้อยซุนทอจื้อที่อยู่ห่างๆตลอดเวลาตอนนี้อดไม่ได้ต้องเดินเข้ามากำหนดคิ้วกล่าวว่า วันนี้ท่านดื่มมากเกินไปและเร็วเกินไปอีกด้วยมีวาจาใดไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเถิดลี้คิมฮวงสั่นศีรษะกล่าวอย่างยิ้มแย้มท่านรู้จักคนที่ชื่อเซียงกัวกิมฮงหรือไม่ซุนทอจื้อตอบสั้นๆว่าข้าพเจ้าไม่รู้จักและข้าพเจ้าก็ไม่ดื่มสุราลี้คิมฮวงหัวเราะเสียงดังๆพลางกล่าวท่านไม่ได้ประลองสุรากับพวกเราสุราจอกนี้ท่านย่อมไม่ต้องดื่มดอก ซุนทอจื้อจับตามองจนเหลือกค้างไปแล้วคล้ายดังไม่เคยพบเห็นคนผู้นี้เลยก็ปานเนื่องเพราะซุนทอจื้อยังไม่เคยเห็นคนผู้นี้หัวเราะเบิกบานใจถึงปานนี้มา เลย ซุนทอ ลี้คิมฮวงไม่ใช่ซุนทอจื้อนึกไม่ถึงจริงๆคนผู้นี้ถึงกับหัวเราะเสียงดังป่านนี้ลี้คิมฮวงกล่าวสืบต่อไปแต่ข้าพเจ้ากลับพอบอกท่านได้ซิงกัวกิมฮงทะนงตัวเองว่าเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในแผ่นดินมีความเย่อหยิ่งโอหังปานในตางอกอยู่กลางศีรษะเสมอมาไม่เคยยินยอมให้เกียรติไม่น่าผู้ใดมาก่อนเลยครั้งนี้กลับยอมให้เกียรติสุเล่าซิงแซอย่างนั้นท่านเดาดูสุเล่าซิงแซท่านนั้นจะเป็นบุคคลเช่นไรกัน ข้าพเจ้าเดาไม่ถูกข้าพเจ้าก็เดาไม่ถูกนั้นข้าพเจ้าจะต้องถามให้ได้ท่านถามมากเกินไปแล้วนะดังนั้นท่านต้องเมาแน่ต้องเมาแน่นอน เมาแล้วจะเป็นไรเมามีที่ใดไม่ประเสริฐชั่วชีวิตหนึ่งจะเมาได้สักกี่ครั้งลี้กิมฮวงกล่าวและยกจอกสุราขึ้นชูอีกคราส่งเสียงว่าซุนกวยเนียข้าพเจ้าถามท่านซุนเล่าเอียเป็นผู้ใดกันแน่ซุนเซียวง้างแย้มยิ้มตอบ ซุนเล่าเอียะก็คือบิดาของบิดาข้าพเจ้าเป็นเอียเอียของข้าพเจ้าเป็นท่านปู่เนาะเป็นท่านปู่ของข้าพเจ้าลี้คิมฮวงหัวเราะเสียงสนั่นหวั่นไหวพลางกล่าวว่าไม่ผิดไม่ผิดคำตอบนี้นับว่าถูกต้องที่สุดจริงๆกรอกสุราในมือจนแห้งไปอีกจอกหนึ่งแต่ละดวงตาเริ่มเลอะเลือนรำพึงเบาๆ ข้าพเจ้ายังต้องการถามท่านอีกประโยคหนึ่ง แต่ดวงตาของซุนเซียวอังกลับสุดใสก็เดิมยิ้มพลางกล่าวฉวยโอกาสท่านยังไม่เมามารีบถามเถิดข้าพเจ้าขอถามท่านท่านเหตุไฉนจึงจงใจกรอกสุราข้าพเจ้าให้เมาเพราะเหตุใดเล่าเพราะเหตุใดหรือซุนเซียวอังรินสุราให้ลี้คิมฮวงจนเต็มจอกจึงตอบอย่างยิ้มแย้มว่า เนื่องเพราะข้าพเจ้าความจริงตั้งใจมาสุรองประรองสุรากับท่านย่อมต้องกรอกท่านให้ล้มลงไปคนที่ประลองสุราทั้งหลายต่างหวังให้ผู้อื่นเมามายก่อนตนท่านว่าใช่หรือไม่ ใช่ใช่ใช่ที่สุดดื่มสุราจอกนี้แห้งแล้วลี้คิมฮวงก็ฟุบหลับกระต๊บไปในที่สุดลี้คิมฮวงเมาแล้วและครั้งนี้เป็นการเมาอย่างแท้จริงซุนเสี่ยวอางกับซุนทอเจือต่างไม่ได้กล่าวอะไรเพียงจับตามองลี้คิมฮวงอย่างสงบเยือกเย็นคล้ายดังว่าจะดูลี้คิมฮวงเมาจริงหรือแสร้งเมากันแน่พบค่ำแล้วซุนทอจื้อจุดโคมไฟแขวนแล้วพึมพำถึงเวลาอาหารค่ำแล้วอ้อน่ากลัวมีอาคันตุกะมาอีกแล้วปากเมื่อกล่าววาจาแต่เท้ากลับเดินออกไปยกประตูสองบานขึ้นสอดปิดไว้และยังลงกลอนอีกด้วยคล้ายดังไม่เตรียมค้าขายอีกและไม่ให้ซุนเซียวอังออกไปอีกด้วย ซุนเซียวอังถึงกับไม่ได้ท้วงอย่างไรปานประตูหนักอย่างยิ่งตอนซุนเท้าจื้อเปิดร้านความจริงหนักนาหวังกินแรงอยู่เสมอมาแต่ค่ำวันนี้คล้ายมีพละกำลังเพิ่มกว่าอีกปกติอีกหลายสิบเท่ายามปิดคล้ายดังบานประตูล้วนเป็นฟางแห้งไม่มีน้ำหนักเลยแม้สักน้อยนิด <coughs> หมายเหตุประตูสมัยโบราณเป็นบานๆโดยไม่มีบานพับยึดติดต่อกันใช้เลื่อนเข้าออกตามรางซุนเสี่ยวอางหัวเราะอีกครากล่าวว่าผู้อื่นต่างว่ายี่เจ๊กท่านเป็นจอมพลังแต่กำเนิดมีแต่ข้าพเจ้าวันนี้เท่านั้นจึงได้เห็นซุนทอจื้อหันมาขมวดคิ้วกล่าวผู้ใดเป็นยี่เจ๊กท่านหรือก๊วยเนียท่านก็เมาหมายแล้ว สุดตระกูลซุนเหมือนกันเนาะซุนเซียวอังหัวเราะคิกคักกล่าวยี่เจ๊ก ท่านอา ยี่ <laughs> ท่านอาที่สองอาสองนะยี่สองอ่ะท่านแสดงได้แนบเนียนยิ่งแต่บัดนี้ยายต้องเสแสร้งอีกด้วยสุนทอจื้อถลึงจ้องมองนางแน่วนิ่งในดวงตาถึงกับมีประกายเจิดจ้าดุจสายฟ้าดวงตาคู่นี้ไหนเลยยังเป็นดวงตาของสุนทอจื้อหากลี้คิมฮวงได้เห็นดวงตาคู่นี้จะต้องเคารพนับถืออย่างยิ่งเนื่องเพราะร่วม2 ปีที่อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมาทุกวันเวลาลี้คิมฮวงถึงกับสังเกตโฉมหน้าแท้จริงของสุนทอจื้อไม่ออกแต่น่าเสียดายลี้คิมฮวงตอนนี้ไม่สามารถเห็นเรื่องราวใดอีกแล้วซุนเซียวอ้างกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าข้าพเจ้าทราบว่ามันวันนี้เมาจริงๆต้องไม่ใช่แสร้งเมาหมายเด็ดขาดซุนทอจื้อกล่าวเสียงเครียดแต่เจ้ารู้จักคอสุราของมันแข็งปานใดหรือไม่ไฉนจึงเมารวดเร็วปานนี้ได้ ยี่เจ๊กท่านก็ไม่เข้าใจแล้วหากคนดื่มสุราในตอนอารมณ์หงุดหงิดกัดกลุ้มกำลังกายทรุดโทรมต่อให้มีคอสุราที่แข็งปานใดก็ถูกผู้อื่นกรอกเมามายได้ง่ายดายยิ่ง เจ้าเหตุใดต้องกรอกมันให้เมามายด้วยเล่ายี่เจ๊กท่านไม่ทราบนี่เป็นท่านปู่สั่งหาร่องรอยของมันตอนนี้เปิดเผยแล้วคนที่จะรังควานหาเรื่องมันมีทราบมีอยู่มากมายเพียงใดใน2 วันนี้จะต้องทยอยกันมาไม่ขาดสายดังนั้นท่านปู่จึงต้องการพามันไปสถานที่อีกแห่งหนึ่งหลบหลีกมรสุมอันรุนแรงนี้ไปเสียก่อน หยุดหายใจหยุดทอดถอนใจแล้วกล่าวสืบต่อว่า แต่ว่าท่านอาสอง ยี่เจ๊กท่านก็ควรสม แต่ว่าท่านอาท่านก็ควรทราบนิสัยของมันหากไม่กรอกให้มันเมามายไหนเลยจะพามันเดินทางได้เล่าสุนทอจือเค้นเสียงดัง <laughs> แล้วกล่าวว่า บอกตามความจริงเรื่องที่ท่านปู่เจ้ากระทำเราไม่เข้าใจเลยสักน้อยนิดไม่เข้าใจหรือท่านไม่เข้าใจในที่ใดตอนลี้คิมฮวงท้อแท้ทอดอะไรไม่ยอมพบปะกับผู้คนนั้นท่านผู้เฒ่ามักจะกระตุ้นให้มันแสดงตัวไปลงมือบัดนี้นับว่าลี้คิมฮวงแสดงตัวลงมือแล้วแต่ท่านผู้เฒ่ากลับจะให้มันซ่อนตัวหลบหลีกมรสุมเสียอีกซุนเสียวอ้างสั่นศีรษะกล่าวยี่เจ๊กท่านเข้าใจผิดแล้วท้อแท้ทอดอะไรกับหลบหลีกมรสุมล้วนเป็นสองเรื่องผิดแปลกโดยสิ้นเชิงไหนเลยจะมาวิจารณ์ร่วมกันได้นางเหลือบมองลี้คิมฮวงฟุบหลับกับโต๊ะอีกแวบหนึ่งฝืนยิ้มกล่าวต่อไปท่านทราบหรือไม่คนที่ต้องการศีรษะนี้มีอยู่มากน้อยเพียงใดสุนทอจื้อเค้นหัวเราะกล่าวว่ามีมากน้อยเท่าใดนอกจากเซียงกัวกิมฮงแล้วคนอื่นๆไหนเลยมีความหมายให้พรั่นพรึงได้เล่ายี่เจ๊กท่านกล่าวผิดอีกแล้วคนที่กล้ามีความคิดและเล็มศีรษะลี้คิมฮวงย่อมไม่ใช่ขับไล่ไสส่งง่ายดายเป็นอันขาด พวกปราดานนั้นเป็นตัวร้ายกาจระดับใดแน่ลองบอกให้เราฟังดูบุรุษนั้นไม่เอ่ยถึงหากบอกทางฝ่ายสตรีก่อนในจำนวนนั้น ไต้ฮั่วอี้หนึ่งพ่อซัก โพธิสัตว์หญิงเริงสำราญของดินแดนชาวแมวกับน้ำเฮียกจื้อแมงป่องครามนอกกำแพงใหญ่ นางเพียงเอ่ยนามสองคนซุนทอจื้อก็ได้ขมวดคิ้วแล้วซุนเซียวเอากล่าวต่อไป แปะเหี่ยวเซ็งยกบุรุษยามสตรีในตำราอาวุธของมันมิได้บรรจุยอดฝีมือสตรีเข้าไปด้วยแต่นามของนางอสูรร้ายทั้งสองตัวนี้คิดว่ายี่เจ๊กท่านต้องเคยได้ยินมาบ้างซุนทอจื้อหน้าเคร่งเครียดผงกศีรษะเบาๆซุนเสี่ยวอังกล่าวสืบต่อไปว่า น้ำเฮียกจื้อแมงป่องครามเป็นคนรักของแซ่มอชิวหัดอสูรเขียว ตัวไห่นี้หนึ่งนั้นพ่อตัวไห่นี้หนึ่งพอซักเป็นบรรดาของโงตักถงจื้อทารกเบญจพิษพวกนางต่างออกสืบเสาะร่องรอยลี้คิมฮวงอยู่นานแล้วหากทราบว่าลี้คิมฮวงอยู่ที่นี่ต้องเร่งรุดมาทันที สรุปว่าหนึ่งคนเป็นเมียของหัตถ์อสูรเขียวอีกคนเป็นแม่ของทารกเบญจพิษ ทั้งหมดต่างตายด้วยเพราะลี้คิมฮวง <laughs> หยุดถอนหายใจและกล่าวสืบต่อระหว่างสองนางนั้นเพียงแต่กายมานางเดียวก็เหลือให้ผู้คนทนทานกันแล้วซุนทอจื้อหยิบผ้าขึ้นมาผืนหนึ่งเช็ดโต๊ะไปช้าๆยามอารมณ์ท่านหงุดหงิดก็พอใจเช็ดโต๊ะเก้าอี้ซุนเซียวอ้างกล่าวสืบต่อบอกทางสตรีหมดสิ้นแล้วบอกทางบุรุษบ้าง นางพริ้มตายกมือขึ้นงอนิ้วมือ ฝ่ายบุรุษนั้นมีซิงกัวกิมฮงลู่เฮิงเฮยจินบ่อเมี่ยยังมีอีกคนหนึ่งซึ่งยี่เจ๊กท่านต้องเดาไม่ออกว่าเป็นใครซุนทอจื้อยังคงเช็ดโต๊ะช้าๆแม้ศีรษะก็ไม่เงยส่งเสียงถามว่าผู้ใดหรือโอ้ปุกกุยไม่กลับ โอ้ปุกกุยไม่ฉายาไม่กลับซุนทอจื้อพลันเงยหน้าร้องด้วยความตื่นเต้นโอ้ปุกกุยเป็นโอ้ห่วงจือคนบ้าคลั่งแซ่โอ้ใช่หรือไม่มันนั่นเองคนผู้นี้ฟั่นฟั่นเฟือนเฟือนอยู่เสมอมาอาวุธที่ใช้เป็นกระบี่ไม้ไผ่ฟังว่าเพลงกระบี่ของมันก็เป็นเช่นตัวมันฟั่นฟั่นเฟือนเฟือนหาความแน่นอนมิได้บางครั้งเลิศล้ำพิสดารจนสุดยอดแต่บางครากลับเหลวไหลจนหน้าบัดซบยิ่งนับว่าไม่มีค่าเหลือบแลแม้สักแวบหนึ่งดังนั้นเมื่อตอนแป๊ะเหี่ยวเซ็งสร้างตำราอาวุธจึงไม่ได้บรรจุนามมันเข้าไปด้วยสีหน้าซุนทอเจือยิ่งเคร่งเครียดกว่าเดิมกล่าวช้าๆว่าสูงส่งนั้นเป็นความจริงเหลวไหลบัดซบกลับเป็นแสร้งบรรยาอึ้งอยู่อีกเนิ่นนานจึงกล่าวสืบไปว่าแต่ทว่าคนผู้นี้ไม่เคยคบค้าหาสู่กับผู้ใดมาเลยครั้งนี้ไฉนจึงมารังควานหาเรื่องกับลี้คิมฮวงเล่า ฟังว่ามันถูกเล้งโซหุนเชิญออกมา เมื่อก่อนอาจารย์ของเล้งโซหุนเคยช่วยเหลือมันมาคราหนึ่ง ซุนเทาจื้อขมวดคิ้วกล่าวคนผู้นี้หายากยิ่งอยู่เสมอมา มิว่าผู้ใดก็ไม่ทราบมันอยู่ที่ใดเล้งโซหุนสามารถหามันพบนับว่าเก่งกาจมิใช่น้อย เนื่องเพราะคนผู้นี้หายากเย็นนั่นเองเล้งโซหุนจึงพอไปเข้าไปเสีย2 ปีเต็ม ลู่ฮงเชยที่ท่านว่าเมื่อครู่ก็คืออุนโฮเงินเก๊กเจ้าแห่งหอกเงินที่ถูกวางอันดับ5ในตำราอาวุธเหรอ อุนโฮเงินเก๊กเจ้าแห่งหอกเงินใช่แล้วแต่ที่มันหากลับไม่เพียงลี้คิมฮวงคนเดียวมันยังต้องการหาผู้ใดอีกเล่าคนผู้นี้ระหว่างนี้ฝึกได้วิชาพิเศษพิสดารหลายกระบวนท่าดังนั้นมิว่าผู้ใดถูกจัดอันดับอยู่ในตำราอาวุธมันก็ต้องไปหาผู้นั้นประลองหลักวิชาที่มันเพิ่งฝึกสำเร็จมาแล้วจินล่ะจินบ้อเมียไม่มีชีวิตหรือ เราไฉนไม่เคยได้ยินนามมันมาก่อนเลยจินบ้อเมียคนผู้นี้ออกสู่ยุทธจักรไม่เกิน2 ปีฟังท่านปู่ว่าในยอดฝีมือรุ่นใหม่ที่กำเนิดมาระยะนี้บุคคลร้ายกาจที่สุดมีเพียงอยู่2 คนเท่านั้นก็คือจินบ่อเมียกับอาฮุยหา อาวุธที่มันใช้เป็นกระบี่ลงมือก็เช่นเดียวกับอาฮุยทั้งดุร้ายทั้งแม่นยำทั้งรวดเร็วนอกจากนี้แล้วคนผู้นี้ยังมีที่น่าสะพรึงกลัวสุดอยู่อีกประการหนึ่งซุนทอจื้อสงบใจฟังฟังจนเคลิบเคลิ้มไปแล้วซุนเซียวอังกล่าวสืบต่อปกติมันมิใคร่ลงมือแต่ยามใดมันประมือต่อสู้กับผู้คนกระทั่งชีวิตมันเองก็ไม่ต้องการ แต่ละกระบวนท่าล้วนเป็นการเสี่ยงชีวิตให้ตกตายไปด้วยกันทุกครั้งมาเรียกตัวเองเป็นจินบ้อเมียไม่มีชีวิตความหมายก็คือชีวิตของมันเสี่ยงกับผู้อื่นจนสูญสิ้นไปแล้วดังนั้นจึงไม่ได้ถือความเป็นความตายร้ายดีของมันมีความสำคัญเลยครานี้ซุนทอจือเงียบงันเนิ่นนานกว่าเดิมจึงได้ถามช้าๆว่าท่านปู่ท่านเล่าท่านผู้เฒ่านัดข้าพเจ้าพบกันที่นอกเมือง นางเม้มปากหัวเราะและกล่าวต่อ ท่านผู้เฒ่าทราบว่าข้าพเจ้าต้องมีปัญญานำลี้คิมฮวงไปแน่ ใบหน้าที่เคร่งเครียดของซุนทอจือปรากฏรอยยิ้มขึ้นอย่างไม่อาจข่มกลั้นกายศีรษะกล่าวอย่าเท้าน้อยเอ๋ยเจ้าเล่ห์เจ้ากลเจ้าเล่ห์เจ้ากล จนกรอกกลิ้งจริงๆซุนเซียวอังเชิดปากกล่าวอย่างไม่ยินยอมผู้อื่นใกล้จะ20แล้วยี่เจ๊กยังว่าผู้อื่นเป็นเอี้ยเท้าน้อยอีกเหรอ เอียเท้าน้อยเด็กหญิงน้อยซุนทอจื้อถอนหายใจยาวพึมพำเบาๆใช่เจ้าเติบใหญ่ไม่น้อยแล้วจริงๆคราก่อนที่เราพบเจ้าเจ้าเพียง5-6 ขวบเท่านั้นแต่ตอนนี้เจ้าได้เติบใหญ่สมบูรณ์แล้วก้มศีรษะมองดูผ้าเช็ดโต๊ะในมือแล้วเริ่มเช็ดโต๊ะช้าๆอีกคราซุนเซียวอังก้มศีรษะกล่าวยี่เจ๊กไม่ได้กลับไปบ้าน13-14 ปีแล้วกระมัง ซุนเทาจื้อผงกศีรษะหนักหนักพึมพำขึ้นใช่14 ปีแล้วยังขาดอีกไม่กี่วันก็ครบ14 ปีเต็มยี่เจ๊กไฉนไม่กลับไปเยี่ยมบ้านบ้างซุนทอจื้อพลันตบโต๊ะเสียงดังตุ้มตวาดเสียงเกรี้ยวกราดว่าเรารับปากผู้อื่นอยู่เฝ้าดูแลที่นี่15 ปีก็ต้องอยู่ที่นี่ให้ครบ15 ปีไม่อาจขาดเลยแม้สักวันเดียววาจาที่คนประเภทพวกเราลั่นปากก็คล้ายตะปูตอกตรึงอยู่กับผนังหนักแน่นไม่คลอนคลายหรือเจ้ายังไม่เข้าใจเหตุผลนี้หรือ ซุนเซียวอังก้มศีรษะต่ำกว่าเดิมตอบเบาๆว่าข้าพเจ้าเข้าใจ อีกเนิ่นนานให้หลังประกายตาซุนทอจื้อจึงเบือนกลับมาที่ผ้าเช็ดโต๊ะในมืออีกครายามเมื่อท่านเริ่มเช็ดโต๊ะบัดประกายตาอันคมกล้าก็กลายเป็นขุ่นมัวที่ทาสเกี้ยวกราดข่มขู่ผู้คนของเมื่อครู่ปราศนาการไปทันทีหากคนใดเช็ดโต๊ะมา14 ปีมิว่าผู้นั้นเมื่อการก่อนจะเป็นบุคคลยิ่งไรต่างต้องกลับกลายเป็นเช่นนี้ทั้งสิ้นเนื่องเพราะยามเมื่อเช็ดความสกปรกของคราบน้ำมันบนโต๊ะก็เท่ากับกำลังเช็ดประกายอันรุ่งโรจน์ของตัวเองไปด้วย หน้าโต๊ะหยาบหยาบถูกเช็ดจนลื่นประกายที่คมกล้าพลอยถูกเช็ดจนหมองมัวไปด้วยซุนทอจื้อกล่าวช้าๆว่า ในหลายปีที่ผ่านผู้คนในบ้านยังปกติสุขดีหรือไม่จวบจนบัดนี้ซุนเสี่ยวอังจึงแย้มยิ้มตอบว่า ต่างสุขสบายดีตัวซ้อกับซาซ้อปีนี้ต่างให้กำเนิดทารกอ้วนขาวที่วิเศษสุดคือซีซิมอาหญิงคนที่สี่ถึงกับให้กำเนิดฝาแฝดมาคู่หนึ่งดังนั้นปีนี้ซี่เจ๊กกับตัวก่อซาก่อต่างต้องเร่งรุดไปฉลองวันตรุษวันตรุษปีนี้จะต้องครึกครื้นกว่าทุกปีเป็นแน่ หางตานางเหลือบแลสีหน้าหม่นหมองของซุนทอจือแล้วชะงักวาจาไว้ทันทีกล่าวก้มศีรษะกล่าวว่าเราทั้งหลายต่างมุ่งหวังให้ยี่เจ๊กยอมรีบกลับไปบ้างมิทราบว่าซุนทอจือพยายามฝืนยิ้มกล่าวว่าเจ้ากลับไปบอกกับพวกมันวันตรุษปีหน้าเราต้องกลับไปได้แล้วซุนทอจือกล่าวอย่างยิ้มแย้มตอบว่าปีหน้าเราจะต้องทำให้เจ้าเล่นแน่แต่ตอนนี้เจ้าต้องรีบไปเถิดไม่ต้องให้ท่านปู่เจ้ารอจนกระวนกระวายเหลือบตามมาที่ลี้คิมฮวงแวบหนึ่งขมวดคิ้วกล่าวต่อแต่คนตัวใหญ่ปานนี้เจ้าจะพาไปด้วยวิธีใดหรือซุนเซียวอังหัวเราะพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าถือว่ามันเป็นแมวที่เมาไม้จะแบกสลังก็ใช้ได้แล้วนางเพิ่งผุดลุกขึ้นพลันมีคนผู้หนึ่งกล่าวเสียงเย็นชาว่า เจ้าไปได้ แต่แมวเมาไม้ตัวนี้กลับต้องทิ้งเอาไว้ เสียงนั้นถี่เร็วแผ่วทุ้มและคล้ายแห่พร่าอยู่บ้าง แต่กลับมีอานุภาพที่บอกไม่ถูกคล้ายดังพอจะปลุกกำหนัดของบุรุษเพศให้ฮือโหมขึ้นก็ปาน นี่เป็นเสียงของอิสตรีโดยไม่ต้องสงสัยซุนทอจื้อกับซุนเสี่ยวอังต่างหันหน้าไปที่ประตูแต่เสียงนี้กลับดังมาจากทางประตูเล็กๆที่ลานตึกหลังนางเข้ามาในห้องตั้งแต่เมื่อใดกันซุนเสี่ยวอังกับซุนทอจื้อถึงกับมิทราบได้ซุนทอจื้อหน้าเครียดเย็นชาสะบัดมือขว้างผ้าเช็ดโต๊ะกลับไปซุนเซาะจื้อเช็ดโต๊ะมา14ปีแต่ละวันเช็ดไม่ต่ำกว่า20ครั้งปีหนึ่งก็เป็น 7,300 ครั้ง14ปีเป็น 102,200 ครั้งตอนเช็ดโต๊ะมือย่อมต้องกำผ้าแนบแน่นมีว่าผู้ใดเช็ดโต๊ะมา10กว่าหมื่นครั้งพลังฝีมือย่อมต้องหนักหน่วงกว่าธรรมดามากหลายอย่าว่าแต่ใต้เองเยี่ยวลักพลังกรงเล็บเหี่ยวของซุนทอจื้อกระเดื่องเลื่องลือในยุทธจักรมานานปีตอนนี้เวียงผ้าเช็ดโต๊ะกลับไปพลังฝ่าอากาศเสียงแหลมเล็กนับเป็นความรุนแรงที่ไม่น้อยกว่าอาวุธลับใดๆในโลกนี้เลย มีเสียงโครมดังสนั่นหวั่นไหวฝุ่นกระจัดกระจายผนังอิฐแข็งแกร่งถึงกับถูกผ้าเช็ดโต๊ะฟาดแตกทลายแต่คนที่ยืนข้างประตูยังคงยืนอย่างปกติดังเดิมร่างนางคล้ายไม่ได้เคลื่อนไหวไปเลยดูจุดที่นางยืนอยู่ผ้าเช็ดโต๊ะผืนนี้ความจริงควรฟาดทรวงอกนางจนกลายเป็นโพรงใหญ่จึงถูกต้องแต่ไม่ทราบเป็นอย่างไรผ้าเช็ดโต๊ะถึงกับผ่านไปได้สัมผัสถูกนางตอนผ้าเช็ดโต๊ะพุ่งไปนั้นร่างนางไม่ทราบบิดอย่างไรวูบเดียวก็หลบหลีกพ้นไปได้นี่อาจบางทีเนื่องเพราะเอวนางเล็กอย่างยิ่งดังนั้นบิดขึ้นแล้วจึงคล่องแคล่วเป็นพิเศษ สตรีที่เอวเล็กดูแล้วย่อมอ่อนแอนเหนือธรรมดามีเสน่ห์น่ารักเป็นพิเศษส่วนสัตว์ที่มีเสน่ห์ของสตรีนางนี้มิเพียงเอวเล็กของนางเท่านั้นเท้าทั้งสองของนางยาวยิ่งตรงยิ่งทรวงอกอวบอูมชูชันที่ควรผอมต้องไม่อ้วนที่ควรอ้วนยิ่งไม่ผอมเป็นอันขาดทรงสะบึมนั่นเองดวงตาของนางยาวเรียวและหยาดเยิ้มแต่ปากกว้างอย่างยิ่งริมฝีปากหนาอย่างยิ่ง ผิวของนางแม้ขาวแต่กลับหยาบอย่างยิ่งและยังมีขนดกอย่างยิ่งด้วย นี่ไม่อาจนับเป็นสตรีมีความสวยงามแต่กลับมีเสน่ห์ที่พอล่อให้คนลุ่มหลงจนยอมทำผิดเพื่อนางบุรุษส่วนมากเมื่อพบนางหัวใจจะพลันนึกถึงเรื่องหนึ่งทันทีนางเองเข้าใจยิ่งว่าเป็นเรื่องราวใด นางน้อยครั้งนักจะให้บุรุษผิดหวังอาภรณ์ที่นางสวมเป็นชุดสีครามที่แคบอย่างยิ่งรัดรูปจนส่วนคอดส่วนโค้งส่วนเว้ายิ่งเด่นชัดสะดุดตาซุนท้อจื้อเหลียวหน้าไปถึงจ้องนางแน่วนิ่งนางก็จับตามองซุนท้อจื้อแน่วนิ่งในประกายตาของนางดูแล้วคล้ายดังเห็นซุนท้อจื้อเป็นบุรุษที่สง่างามที่สุดน่ารักที่สุดในโลกและได้ถือซุนท้อจื้อเป็นคนรักของนางไปแล้วก็ปาน แต่รอจนเมื่อสายตานางเบือนมาที่ซุนเซียวอังพลันแปรเปลี่ยนเป็นเหี้ยมเกรียมอำมหิตทันที กับบุรุษเพศใดๆนางจะมากจะน้อยยังมีความสนใจอยู่บ้างกับสตรีนางใดต่างชิงชังรังเกียจเป็นอย่างยิ่ง จบตอน